นักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนในประเทศลาว เขาทำสัมปทานทั้งหมด 99 ปีนะคะ ตรงนี้ที่อิงยืนอยู่ตรงเนี้ยคือประเทศลาวค่ะทุกคน อิงอยู่บนคิงโรมันนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะคะ ที่เชียงรายเนี่ยอยู่ใกล้มากๆเลย แต่ว่าบรรยากาศทั้งหมดเหมือนเราอยู่ฮ่องกง มาเก๊า เหมือนอยู่ประเทศจีนเลยนะคะทุกคน เพราะว่านักลงทุนจีนนะคะ เขาเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วพวกเรารู้ไหมว่าที่นี่เนี่ยอิงเคยมาตอนปีที่แล้วนะคะ ข้างๆคิงโรมันรอบๆ ตรงนี้เนี่ยยังมีแต่ทุ่งหญ้าอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับยกยุโรปมาไว้ตรงนี้นะ เหมือนเมืองที่อยู่แบบอิตาลีอยู่ที่เวนิสนะคะ แล้วก็โซนยุโรปสีสันต่างๆ เนี่ยเป็นแถบนั้นทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นพร้อมรับนักท่องเที่ยวมากๆ มีตั้งแต่โรงแรมนะคะ โรงพยาบาล ร้านอาหาร มีทั้งหมดเลยนะคะ Facility อำนวยความสะดวกทั้งหมด การเดินทางเนี่ยง่ายมากๆ มีทั้งรถรางนะคะ แล้วก็มีรถแท็กซี่ เรียกว่าเติบโตเร็วมากๆนะคะ ครั้งก่อนตอนที่อิงมาเนี่ย ในเนี้ยแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานค่ะ แต่เขาใช้เวลาน้อยมากๆนะคะ ที่จะสร้างให้มันเสร็จสิ้น เรียกนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ขนาดนี้ค่ะ อย่างพวกเราเองเนี่ยเป็นนักลงทุนนะคะ นอกจากที่เรามาท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เราก็มาเห็นความเป็นไปได้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อมั่น และมีความรู้มากเพียงพอนะคะ เราสามารถเอาเงินเนี่ยไปลงทุนทำในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ ให้มันเกิดขึ้นได้ อย่างเมืองนี้นะคะ ไม่กี่ปีก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากขนาดนี้แล้วค่ะ